เอ่อคุณคิดว่า ด้านไหนจะมีผลกระทบกับอนาคตของประเทศไทยมากที่สุด
ผมเห็น business ที่น่าสนใจเกิดขึ้นเยอะเนาะแต่ผมคิดว่าฝั่งที่มันล้าหลังมากๆก็คือเอ่อการเมืองนะครับ คิดว่าสิ่งที่มันไม่ค่อยเอื้อให้ธุรกิจได้พัฒนาต่อตามกระแสโลกเนี่ยเอ่อมันคือเอ่อการที่การเมืองมันไม่มีความชัดเจนในอนาคตนะครับว่าเราจะไปในทางไหน
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ business อะไรก็ตามสามารถ successful ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ environment ที่ politics ตั้งไว้นะครับอย่างเช่นแต่ก่อนตอนที่ผมอยากจะทำ startup กับเพื่อนเนี่ยเออผมก็จะทำ startup ที่ไทยนะครับแต่เพื่อนผมเป็นคนสิงคโปร์เพื่อนก็ถามว่าแล้วเราจะจดบริษัทที่ไหน ผมก็ถามอ้าวถ้าอยู่ไทยทำไมไม่จดที่ไทย มันบอกว่าไปสิงคโปร์สตาร์ทอัพไม่เสียภาษีนะ คืออันนี้คือเขา set environment ตัวบริษัทไม่ต้องทำงานที่นั่นก็ได้ แค่ไปจดที่นั่นเนี่ยเขาก็ไม่เสียภาษีละซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันขึ้นอยู่กับ politics
เอาจริงผมว่าธุรกิจกับการเมืองเนี่ยใกล้กันมากเลยครับถึงถึงจะมีเส้นแบ่งเนี่ยแต่เส้นนี้มันลางมากเลยครับพอเป็นฝั่งธุรกิจเนี่ยมันเริ่มได้เลยครับพอพอเริ่มได้เลยปั๊บเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีกฎหมายหรือรัฐบาลอาจจะไม่เอื้อธุรกิจเราจะหาช่องไปได้เองครับ